คือกันเลย เงินสิซอยเขาก็บ่มีมึงตาย
ของเบิ่งของ
โอ้เอาเอาเอาเว้า
อันนี้เป็น หัวหน้ากลุ่มเหรอ
จ้า
อ่าเป็นยังไงอาชีพสานก็ไอ้เข่งปลาทูเนี่ย
เป็นอาชีพเสริม
อืมปกติก็ทำนา
เป็นรายได้เสริมปกติทำนาเพราะว่างจากหน้าหน้าก็มาสานเข่งกัน
อืม สานกันเยอะไหมเข่งปลาทู
เยอะเกือบหมดบ้าน
ทั้งหมู่บ้านนี่มีกี่หลังคาเรือน
ร้อยเท่าไหร่ร้อย
ร้อยสามสิบสองบ่หรือร้อยสาม
ร้อยกว่า
อืม
การให้เป็นอาชีพเสริมเพราะว่าเวลาว่างๆนั่งอยู่ซื่อๆก็เฮ็ดเข่งไปพอได้เงินใช้
ราคาขายนี่คิดคิดเป็นอันหรือเป็นร้อย
อันละบาทใบละบาทเป็นร้อยคือกันนั่นแหละร้อยต่อร้อย
ใบละบาท สานเท่าไหร่เขาก็รับซื้อหมดใช่ไหม
จ้าแต่บางครั้งนี่เวลาหน้า มันสิมีเป็นช่วง หน้าหน้านี่สิขายดี แต่เวลาว่างๆเนี่ยนี่นี่สิบ่ค่อยได้ขายเป็นหยัง
มาเขาเจ้ามาเอาเรื่อยอยู่เดียวนี่ก็ดี
เพราะว่า
เมื่อวานนี่ก็มาเอา
ปลานี่มันสิขาดตลาดเพิ่นเว้านะ
ข่อยหักบ่ได้ขอข่อยหัก ขอบ่ได้
ทำไมไม่คิดปลูกไม้ไผ่เพื่อจะมีใช้ไม่ต้องไปซื้อเขาแพงๆคิดอยากปลูกไหมล่ะ
ฮะ ปลูกอยู่
อยากให้อบตเขาส่งเสริมไหม
แต่มันบ่ค่อยขึ้นอยากให้ส่งเสริมอยู่
อยากให้อบตส่งเสริมเรื่องปลูกไม้ไผ่อยู่
จ้า
อืม
ก็ปลูกเองอยู่แต่มัน ก็ใช้เวลานานเนาะเพื่อมันสิเป็นกอ
อืม
หญ้าหาบ่เหลือเลยบ่หญ้า
แตกกอใหญ่
โอ้ยบ่เหลือยังบ่พอ
เรื่องนี้อบตเคยมา
มา
เล็ก
เยี่ยมมาดูแลไหม
เล็กกับ
มาจ้า
พันเงิน
มาดูเขาคิดจะช่วยไหมไอ้เรื่องการปลูกไผ่มาทดแทนเนี่ย
หาแพะหา หาก้านหา
เพิ่นก็ซอย
หาไผ่
ช่วยขนาดไหน
หาให้ตกกระชูเฮาเว้า
อ่าน ช่วยหาตลาดไม่ยังแต่บัดนี้ตลาดมันเป็นของอัน
เว้าอีเมก่อน ก็ยังหลายอยู่ดอกข้างในหั่น
เอกชนเนาะชาวอันเพิ่นมาซื้อรับซื้อเองหั้นนะ
ยังสามสิบแปด
เออ
เพราะว่ามันบ่แม่นของรัฐบาลของหยังเพิ่นมาซื้อเองแล้วแต่
มันเหลือหาไม่เขาเด้อ
แต่อยากได้มูนี่ก็ยังไปมูเนี่ย
เพิ่นมาบัด ถ้าเพิ่นมาเองเนี่ยนี่อันอบตบ่หยังเพิ่นก็ซอยเป็นแบบลางเทื่อก็เป็นทุนเป็นหยังนี่นะซื้อไม้ซื้อหยัง
บ่ต้องมุ่งบ่มีไผอยู่
ให้แต่เงินทุน
จ้า
คิดว่าต่อไปเนี่ยพวกเราต้องปลูก ป่าไผ่มาทดแทนไหม
ปลูก
ปลูกอยู่
ปลูกอยู่
คือนี่ปลูกเยอะเยอะอยู่แต่ว่ายังไม่ขึ้น
โอ้ยปลูกก็พอแห้งก็บ่ได้
เยอะ เลาะห้วย
พอมันโตปุ๊บพอใช้อยู่แต่ตอนนี้ต้องไปซื้อเขาก่อน
จ้า เพราะว่าแต่ละปีนี่ตัด แต่ละกอนมันสิได้บ่หลายเด้ ใส่ไม้ก็ต้องใส่ไม้
คิด
บ่แม่นสิไม้แก่หรือไม้อ่อนเกินก็บ่ได้หั้นนะ
คิดว่าของเรานี่ อาชีพสานเข่งปลาทูเนี่ยมั่นคงอยู่ไหมคิดว่ามั่นคงอยู่ไหม
มั่นคงอยู่จ้ะ
ทุกคนมีความสุขพอใจ
จ้า
ที่ทำตัวนี้
จ้า
อืม แล้วมีการรวบรวมเป็นสหกรณ์เป็นกลุ่มอะไรกันไหม
มีจ้ะ
มีศูนย์กลางไหม
มีจ้ะ
ศูนย์กลางที่ทำการมีไหมหรือใช้บ้านของเรา
จ้ะ
อืม
บ้านไผบ้านมันจ้ะ
ใส่บ้าน เวเวลาเขาต้องการเข่งแบบนี้เพิ่นก็โทรมาสั่งมาถามว่ามีเข่งบ่ถ้าบ่มีก็คือบอกว่าบ่มีถ้ามีก็คือว่าเตรียมไว้ให้นะสิเอาเท่าใดพันหมื่นหรือว่าสองสามพันเนี่ย
บ้านใครบ้าน ก็ไปรวบรวมเราก็ไปรวบรวม
ก็หาไว้ให้ แต่เวลาหน้าหน้านี่สิมาหาเองเลยเพราะว่าเข่งนี่สิขาดตลาด หน้าหน้านะ ช่วงนี้นี่เข่งสิหลาย เพิ่นมาเอานะ
คนที่ทำสานเข่งนี่ มีคนหนุ่มคนสาวไหมวัยรุ่นมีไหม
มีเด็กก็มี
คือถ้าเขาสานเข่งแหละจะไม่เข้ากรุงเทพถูกไหมเพราะมีรายได้หรือก็ยังไปอยู่
เข้าคือเก่ามีแต่คนแก่กับเด็กเห็ด
พวกที่หมดอะไรแต่อย่างในชีวิตแล้วถึงมาสาน
จ้ะ
อนุบาลก็ยังสานได้จ้า
เด็กอนุบาลมันยังเป็นหมดบ้านนี่เด็กน้อยค่ะ
ฉันนี่ยังเต็กแล้วอยู่ผู้เดียวก็ชานแต่นี่แหละเนี่ย ชานตะคิงไปทู่เลยสัก
อันนี้เราก็สอนเด็กเล็กให้รู้จักสานอยู่
จ้า
สานได้ทุกคนอยู่
จ้า
ได้ ในโรงเรียน
โรงเรียนครูก็เอาไปสอนอยู่
จ้า
ก็คิดว่าต่อไปอันนี้จะเป็นอาชีพขึ้นหน้าขึ้นตาของหมู่บ้านเราถูกไหม
จ้า
นอกจากสานเข่งแล้วมันมีอย่างอื่นไหมที่ชาวบ้านแถวนี้เขาทำกัน
ก็บ่มีนะ
มิแต่อันนี้แหละจ้ะ
มีแต่เข่ง
มิแต่เข่งนี่แหละ
คิดว่าเลี้ยงชีพทั้งหมู่บ้านได้อยู่
จ้า
ตะกี้เฮ็ดหยังหั่นนี่ฝ่ายนี่
ฮะ
คือว่าดีดฝ่ายบ่
อันนี้ทำมากี่ปีแล้ว
อ๋อมันบ่แม่นอัน
สานเข่งมากี่ปีแล้ว
โอ้
หนูก็บ่รู้นะตั้งแต่หนูบ่ทันได้ผัวจนเดี๋ยวนี้ลูกสอง
ตั้งแต่ยังเป็นสาว
ตั้งแต่เป็นสาวเริ่มเป็นสาวออกโรงเรียนมาก็เริ่มเรียน
ว่ามันอายุสิบห้านี่บ่เนาะ สิบห้าสิบหกเนี่ยเนาะ
จ้า เดี๋ยวนี้หันลูกสอง ทำเลี้ยงลูกมานี่
เข่ง
เป็นเบิดเฮือนเลยลูกชายลูกสาว
เข่งเนี่ย
แฟนเวลาเลิกงานมาก็มาช่วยกันทำตอนกลางงานตอนเย็นๆนี่นะ เลิกงานมาก็มาสานช่วยกัน แต่ระยะนี้นี่รู้สึกว่า
ขี้คร้าน
<laughs>
บอกตรงๆโลดขี้คร้าน
หากกันทำนาเสร็จก็เลยยังเมื่อยเลยบ่ทันได้เริ่ม
นะมีแต่ทีมงานเขาตกตกว่าได้สองร้อยแล้วนี่ฉันก็ได้เคาะ ได้เคาะไปเท่านี้แหละ เป็นจังหวัดไปนอนเฮือนปะกิจังหวัดไปนอนเฮือนอีสยุย
มันเป็นว่างๆคือว่าไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนี่ยนี่เฮาก็เฮ็ดได้
อันนี้ก็ใช่ลูกเขาได้มา มานอนเฮือนให้เฮือนเขา
เจ้าสิไปบ้าน
บ้านพูดแล้วบ้าน